คำถามนะคะที่บอกว่าปวดตึงกล้ามเนื้อท้ายทอย คอบ่าเรื้อรัง ตอนนี้ให้หมอฝังเข็มให้อยู่จะสามารถกินแมกนีเซียมได้ไหม แล้วก็มีอาการตะคริวด้วยคำตอบนะคือควรทานแมกนีเซียมเลยค่ะ เพราะเวลาที่กล้ามเนื้อเราอ่ะจะหดเกร็งกับกล้ามเนื้อจะคลายตัวเนี่ยเขาจะใช้2แร่ธาตุค่ะ คือตัวหนึ่งเป็นแมกนีเซียมและก็แคลเซียมค่ะ แมกนีเซียมเนี่ยเขาจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว และตัวแคลเซียมจะทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งได้ ถ้าวันนี้เพื่อนๆมีอาการแบบปวดตึงกล้ามเนื้อ แล้วก็ยังเป็นแบบพวกตะคริวนิ้วล็อกเนี่ย คือกล้ามเนื้อเรามันหดเกร็งเยอะเกินไปใช่ไหม แสดงว่าในร่างกายเราอ่ะกำลังขาดแมกนีเซียมที่เขาทำหน้าที่ในการคลายกล้ามเนื้ออยู่ แล้วแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้พลังงานกับเซลล์กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีสมดุลการหดการคลายกล้ามเนื้อได้ดี เพราะงั้นเวลาถ้าเราอ่ะปวดตึงเป็นตะคริวนิ้วล็อก หรือแม้แต่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆอ่ะครูเปปเปอร์ก็เลยอยากแนะนำแมกนีเซียมฟอร์ม bisglycinate chelate ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นฟอร์มที่ร่างกายดูดซึมได้ดีนะคะ แล้วก็ตัว bisglycinate chelate เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเด่นเลยก็คือนอกจากช่วยลดอาการตึงคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อเขายังช่วยทำให้เราอะเวลาหลับอะหลับได้สบายเพิ่มมากขึ้นผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ แถมตัวนี้ยังใส่ L-theanine แล้วก็ตัว GABA ที่ทำให้เราอะหลับสบายสมองผ่อนคลาย เวลาถ้าเราพักผ่อนดีเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะได้ซ่อมแซมด้วยนะคะ เพราะงั้นครูเปอร์แนะนำเลยค่ะตัวแมกนีเซียมตัวนี้นะคะ หรือว่า Nightsential นี้ค่ะ